เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Stardew Valley วันที่ 27 กันแล้วนะครับผม โอเคจาก EP ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ไปตะลุยในส่วนของเมืองร้อยชั้น แล้วก็ได้ของกลับมาเยอะแยะบวกกับอาการน็อกวิงเวียนศีรษะในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรช่างหัวมันละกัน
ตอนนี้ The Second World ของเรามีกิจกรรมในการแจกเกม 1 รางวัล โดยกิจกรรมนี้สามารถร่วมสนุกได้โดยการกด Subscribe ของทางช่องเราและกดกระดิ่งในการแจ้งเตือน หลังจากนั้นเลือกคลิปวิดีโอของท่านที่ชอบในช่องของเรา 1 คลิป กดแชร์ Copy Link หลังจากนั้นเข้าไปใน Facebook ส่วนตัวของท่าน จากนั้นแล้วทำการโพสต์วิดีโอที่ท่านชอบ พร้อมพิมพ์แคปชั่นว่าไปดูช่องพี่แกเถอะ จากนั้นกดโพสต์ไป โดยการรับรางวัลนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยาก เพียงแค่กดเข้าไปในลิงก์กิจกรรมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนี้ของทางเพจ จากนั้นเข้าไปในคอมเมนต์ เลือกรูปที่ท่านได้ทำการแคปชั่นไว้พร้อมพิมพ์เกมที่ท่านต้องการว่าอยากจะได้ โดยเราจะทิ้งลิสต์รายชื่อเกมไว้ในตัวกิจกรรม หลังจากนั้นเราจะทำการโพสต์ผู้โชคดีในวันที่ 5 กันยายน 2565 ผ่านสตรีมไลฟ์สดบน Facebook แล้วก็ทางหน้าเพจด้วยนะครับผม
ไหนดูซิวันนี้ดวงเป็นยังไงบ้างเยี่ยม วันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเคลียร์สวนเพราะวันนี้วันที่ 27 แล้วนี่ วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นไอ้นี่แล้วนะฮะ เป็นวันเขาเรียกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่ผมไปยังวะอ๋อโอเคไปนะ วันที่ 18 ก็จะเข้าสู่ปีใหม่ละ เราก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมแล้วฮะว่าเราจะทำอะไรยังไงบ้างสำหรับในปีหน้านี้ โอเค อันนี้มอริส โอเค มาดูซิของเราจะขายอะไรบ้างในชั้น100เราก็หายไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บไว้แจกคน อันนี้ผมจะเก็บไว้แจกคน จริงก็ไม่น่าต้องอะไรเพิ่มแล้วล่ะ โอเค อันนี้ก็เก็บเข้าไป อันนี้เอาออกมาก่อนเอามาทำไมก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวขอดูแลสวนสักครู่นะครับผู้ชมมาไงคูเปอร์งอนหรือไม่น่ะป๊าป๊าไม่ดูแลหนูเลยโอเคที่จริงไข่ปลาพวกนี้ผมก็ควรจะจัดการได้แล้วนะ โอ้โห สุดยอด กูไม่มาวันเดียว อะไรขนาดนี้ รวยแน่นอนวันนี้ รวยรวย อยากบอกว่าวันนี้ว่ารวยรวย โอเค โอเคเอาอะไรมาใส่ดีเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ผมเอาอันนี้มาใส่หนึ่งแล้วก็อันนี้ เอ๊ะ star fruit มันจะพอเปล่าวะ ช่างมัน มันมี9อันน่าจะพอละเอ้ยไม่ใช่ star fruit ผิด ไออะไรนะ ไข่ปลาสเตอร์เจียน เดี๋ยวเราต้องไปดูก่อน สมาชิกใหม่ของเราก็น่าจะคลอดวันนี้แล้วเปล่า โอเค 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 ไป ไหนลองดูซิ ผมขอเข้าไปเช็คนี้หน่อย อุ้ย โอ้ Ancient Fruit มาแล้วเยี่ยม เดี๋ยวก่อนขอปั๊มก่อน ปั๊มเพิ่ม แล้วก็เอาอันนี้มาวางไว้เพิ่มก่อน เยี่ยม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  เยี่ยมไปเลย โอ้ยังไม่ฟักอีกเหรอเนี่ย นานเหมือนกันนะ นานนานนานจริง ไหนดูไข่ดีได้กี่ฟองแล้วเนี่ย โอ้โห ของเต็มแล้วมั้งเนี่ย เต็มตัวแล้วเนี่ย โอเค โอ้ย ใจเย็น อย่าเพิ่งกินไข่น้อง ไหนทักหน่อย หลักๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวพอถ้าสมมุติว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ จะเข้าสู่ฤดูหน้าแล้วเนี่ย ต้องไปซื้อหญ้ามา แล้วก็มาปกไว้แถวแถวบ้าน ใช่ ต้องทำเตรียมไว้เลย เพราะว่ามันก็จะแบบพอขึ้นมาปีใหม่ปั๊บมันก็จะแบบพุ่ง หญ้ามันจะแบบแพร่เร็วมาก เยอะมาก พูดอะไรวะเนี่ย ทำไมมันงอกมาเยอะเลย ช่างมัน นี่เราก็ปลูกไม่ทันละ โอเค เอา ไอ้พวกนี้ เอ้ย ผมก็ลืมเอาไปผลิตอันนี้ แต่ต้องเก็บไว้ นี่ขาย ขายเฉพาะพวกนี้ โอเค นี่ก็ขาย ขาย ที่เหลือ อันนี้ก็ขายไป โอเค ส่วนที่เหลือ เดี๋ยวผมขอจัดแจงของแป๊บนึงนะ อันนี้เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน หินนี่ก็ต้องเก็บ โอเค เดี๋ยวก่อน ให้มันจัดเรียงตัวมันเองก่อน อันนี้ต้องเก็บไว้ อันนี้ก็เก็บไว้ เก็บไว้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ของที่ใช้ในบ้านเหรอ วันนี้เอานมใส่ไว้ กันไว้ ที่เหลือ เก็บ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาของไปให้คนในเมืองด้วยเลยแล้วกัน เอาไปเลย พาสเมติกชาร์ด รวยๆ พูดเล่น มีอะไรอีกไหมนะ ที่จริงน่าจะทำลงพึ่งนี้นี่เดี๋ยวต้องเตรียมตัวทำละ เดี๋ยวผมจะแวะไปหาโรบินด้วย เพราะว่า ใจผมจะขยายพวกนี้เพิ่ม ต้องขยายพวกนี้เพิ่มละ มันเริ่มตันแล้วไง ลงนา หรือไม่ก็อาจจะ สร้างเป็นโรงสลาม ใช่ใช่ใช่ ผมต้องสร้างโรงสลาม เดี๋ยวผมขอดูอิริเดียมก่อนว่าเราพอไหม อยู่ไหนวะอิริเดียมกู นี่10 อัน มันก็เยอะแล้วนะ ทำเผื่อไว้ โอเค เดี๋ยวเราจะแวะไปหาโรบินก่อน กูต้องเอาอะไรไปให้ใครไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนผมขอเช็คความสัมพันธ์ก่อน ดิมิทรีอัส โอเค เดี๋ยวเอาเห็ดม่วงไปให้มัน ป้าแพม ป้าแพม โอเค มีป้าแพม แคโรไลน์ โอเค ผมจำหลักๆไม่กี่ตัวพอละ เดมี่ ป้าแพมเหรอ ป้าแพมนี่มะพร้าว work ไหม ไม่ ช่างมันเอา หลังๆมันนี่รวย เอาของพวกนี้ไปให้ไม่เป็นไรหรอก <laughs> เริ่มฟุ่มเฟือยทันทีเลยตัวกู ฟักทองก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน โอเค พาสเมติกชาจิโอ โอเค ไม่มีอะไรละ ผมก็ลืมดูไอ้นี่เลยนะ ถ้ำเนี่ย มีอะไรมาใหม่บ้างไหมดูดิ ไม่มีอะไรที่ดูใช้งานได้ คือผมอยากได้นี่มากเลยอะ แอปเปิลน่ะ แล้วมันไม่ได้สักทีอะ เซ็งมากอะ ผมรอแอปเปิลมานานมากเลยนะ จะได้แบบไปจิงเจอร์ไอแลนด์ต่อได้เลยอะ แอบเซ็งอยู่ เดมี่อยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย ใครเดินมา ใครเดินมา อ๋อ อเล็กซ์ เอาไป ยกให้ หยวนหยวน ไงจ๊ะ สวัสดีครับ เอ๊ะ เดมี่ ยังไม่ไอ้นี่อีกเหรอ ช่างดื้อด้านซะจริงๆ ไหนดูดิ ตังไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะ ที่จะ อ๋อ นี่เป็นขยายโรงเนาะ อันนี้เรามีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว สโตนหู 500 เลยเหรอ สโตนนี่ไม่น่าวะ ไม่น่าได้ มิวนี่ก็ ทำดีไหมวะ มิวนี่ผมลังเลอยู่ โอเค ก็เป็นว่ามันยังไม่มีอะไรที่แบบเคาะลงตัวเต็มร้อยอะ ก็ยังไม่เอาแล้วกัน ไหนผมขอดู ไลนัสหน่อย ไลนัสเป็นไงบ้าง อยู่ไหนวะ เอ๊ะ ทำไมผมไม่เห็นไลนัส อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค เต็มแล้วนี่วะ เดี๋ยว เอ้ย ผมลืมอีกอย่างนึง ผมก็ว่าผมลืมอะไร ที่จริงมันต้องคุยด้วย เพิ่มความสัมพันธ์ โอเค อะไรดีวะ ช่างมันเดี๋ยวก่อนผมค่อยคิดทีละอย่างก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปหาปีแอร์ก่อน ไปหาปีแอร์จะ ไปซื้อพวกเมล็ดพันธุ์ต้นไม้มาก่อน ไม่ใช่หญ้าซื้อหญ้ามาก่อน โอเคโอ้ยแอบบี้จัง ยังไม่คุยยังอยู่ในสถานะยิงอยู่ เอมิลี่ cactus fruit เหรอโอเคเดี๋ยวจัดการให้ พี่แอร์เป็นไงบ้างเดี๋ยวก่อน ยาเอามาก่อน เอามาสัก50อันน่าจะ ได้อยู่ ผมขอสัก50โอเค แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วหลักๆโอเค ไหนคุยดิอ๋อโอเคยังไม่นี่ก็ ฉัน รู้สึกว่าเฮียแกจะไม่ค่อยชอบ เอานี่ให้แล้วกัน โอเค แล้วใครอยู่ที่ไหนบ้างเนี่ย ตอนนี้ โอเค ไม่มีใครเป็นพิเศษเดี๋ยวผมจะ ไปหาคุณป้าก่อน เจอจอร์จว่าไง หยิบไม่ถึงI can't read it ถ้าฉันไม่ได้นั่งอยู่บนรถเข็นบ้าๆนี่แล้วก็นะ ขอบใจพ่อหนุ่ม มันก็ผ่านมา30กว่าปีแล้วล่ะตอนนั้นฉันทำงานในเหมืองเราอยู่ในช่วงใกล้ที่จะเลิกพอดีแต่มันยังเหลืองานชิ้นสุดท้ายของวันที่ยังต้องทำอยู่นะ ฉันต้องเข้าไปติดตั้งระเบิดไดนาไมต์แต่ฉันก็ดันลืมฉันดันลื่นล้มแล้วสะดุดลงรอยแตกของหินไดนาไมต์นั่นน่ะ อะไรนะรอยแตกของ หิน อะไรอ๋อก็คือไดนาไมต์ตกใส่ก็แค่นั้นแหละ มันทำไมคือผมอ่านภาษาไทยไม่แตกหรือผมอ่านงง หรือว่าอะไรยังไงช่างแม่งเถอะ จากนั้นสิ่งต่อไปที่จำได้ก็คือฉันตื่นมาในโรงพยาบาลพวกเขาบอกว่าฉันไม่สามารถเดินได้อีกต่อไปแล้วนะ รู้แล้วล่ะรู้แล้วสินะว่าเธออาจจะคิดว่าฉันเป็นคนแก่เกินกว่าจะเดินไม่ได้อยากจะให้รู้ไว้นะว่าฉันว่องไว ยิ่งกว่าลิงอีกละแล้วก็จะได้ ถ้าไม่ได้ประสบอุบัติเหตุมาก่อนนะ ฉันนี่ไวปานวอกกูคือลิงลม นายดีกับฉันมากๆเลยพ่อหนุ่มฉันซาบซึ้งใจจริงๆนะต่อไปเมื่อเธอแก่ตัวลงเธอจะ ค่อยๆลืมคนที่ห่วงใยเธอทีละคน ดึงดราม่าเฉย อ้าวสองคนเลยโอเควันนี้มาช่วยงานบ้านคนชรา โอ้ฉันกำลังเธอกำลังสงสัยใช่ไหมจ๊ะว่านี่กินอะไรนะ ทำไมนะเหรอเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะเพราะยายกำลังจะอบคุกกี้ให้หลานเลยแล้วนะ นี่ไงลองสักชิ้นไหม เดี๋ยวก่อนนะทำไมเสียงเหมือนตีเหล็กเลยวะ เป็นยังไงบ้างล่ะอู้ดิ delicious ผมไม่ยา ยายว่ายายจะ บอกเธอเกี่ยวกับสูตรคุกกี้แต่เธอต้องสัญญานะว่าจะเก็บไว้เป็นความลับแน่นอนเพราะก็จะมีแค่กูคนเดียวที่ทำได้ ในสุดเราก็ได้สูตรคุกกี้มาแล้ว โอเคแล้วเราก็จะเอาของให้คู่นี้ ชอบไหมชอบ ชอบไหมชอบเยี่ยม ส่วนตีนกระต่าย จะ ให้กับบิลลี่ ละกัน เอาไปผูกมิตรกับบิลลี่อันนี้ก็ยังไม่มาเลย quest นี่เดี๋ยวก่อนเช็คก่อนบิลลี่อยู่ไหม เอาบิลลี่ไม่อยู่บิลลี่ออกไปตกปลาตรงนู้นโอเค โคบัส ผมชักอยากจะ ไอ้นี่แล้วสิ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะลงไปในท่อแล้วก็เอา ซื้อผมจะซื้อวอยเอกมาละรู้สึกว่าน่าจะอยากซื้อขึ้นมาเลยวอยเอกเนี่ย มา วิลลี่ฉันรู้ว่านายชอบตีนกระต่ายนะ เอาไป เยี่ยมไปเลยนะโอเคโอเคดีใจดีใจมา เก็บของหน่อย ที่จริงถ้าไม่ติดอะไรเราควร ไปนี่ก่อนไปทะเลทราย กลับมาเอาแคคตัสให้เอมิลี่ น่าจะประมาณนี้น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นผมมือบอลไปหน่อย รู้สึกว่าที่จริงแล้วมันต้องวางสุดท้ายนะแต่ผมรีบวางไปไว้โทษโทษโทษ ลืมตัวนึกวันนี้วันที่28แล้ว sorry bro โอเคเดี๋ยวเราจะแล้วผม Prismatic Shard มาทำไมวะ งง ช่างมันเถอะ แล้วกูก็ไม่เอา GO ไม่เอาอะไรมาฝากไม่เอาอะไรมาเลย โอ้ย จะมาทำไมเนี่ย ดูเป็นการนั่งรถที่ไม่คุ้มเลย เดี๋ยวถ้าเกิดเดี๋ยวผมขอใช้เวลาหาแคคตัสแป๊บถ้ามันไม่มีนี่ก็ ถือว่ากูมาเดินเล่นแล้วกันนะเนี่ย เต็งว่ะ กูมาทำอะไรเนี่ย เนี่ย เอาอาทิตย์นี้ให้ไลค์2อันโอ้ยเย็ดแม่เอ้ย ไม่คุ้มเลยแคคตัสเหรอ ที่จริงก็เอาไปก็ดีนะแคคตัสเนี่ย ลูกบีท ไม่มีอะไรพิเศษแล้วอะโอเคไม่เอาแล้วกัน ไหนๆก็ไม่มีอะไรละ ขอหา แคคตัสหน่อยเหอะมีไหม สักอันก็ยังดี ขอแคคตัสสักอันก็ดีฉันจะเอาไปให้สาวอะนะ แต่ข้างบนนี่คือ ไม่คิดจะให้กูขึ้นไปเก็บหน่อยเหรอ ไม่มีจริงอะ จริงดิ โอ้ my god my god ไม่มี โอ้โหเป็นไปได้ไงวะ กูเสียตังค์500แล้วก็คือ ของก็ไม่ได้ให้สาวไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้โหโคตรที่อ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมงั้นก็ไปหา ไม่ใช่การ์ดครินก่อน โอเค อ่ะนี่ของชดเชยวันเกิดของนายอ่ะนะ ถึงว่าจะชดเชยกันไม่ได้มากก็เถอะขวานมา เดี๋ยวเราจะไป หาโคบัสแล้วก็ตัดไม้เลย ผมจะไปโซโล่ไม้ยาวๆคืนนี้คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปสั้นๆเก็บอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะเพราะว่า ถ้าพูดกันโดยสัตว์ตามจริงก็คือกูไม่มีคลิปจะลงนั่นเองนะฮะ ทำยืดคลิปนิดนึงหยอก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 ที่จริงก็มีคอนเทนต์อยู่ในหัวแล้วแต่ก็ ไม่ได้ทำอย่างที่ตั้งใจจะไว้ โอเค วอยเอกเอามาสักอันหนึ่ง แล้วก็สตาร์ฟุตเอามาเลย มีแค่ รวยช่วงนี้รวย ผมเหลืออยู่กี่อันเนี่ยสตาร์ฟุตอะ แต่วอยเอกเนี่ยเดี๋ยวต้องรอก่อน เพราะไดโนเสาร์ยังฟักไม่เสร็จเลย โอเคแล้วเดี๋ยวผม ลงด้านล่างเผื่อว่า จะมีหอย จะมีหอย โอ้ อ้าวเดี๋ยวก่อนวิลลี่เมื่อกี้อยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอ ดีแล้วที่เธอ เอามันขึ้นมานะพ่อหนุ่มอะไรอะเอาอะไรวะ มันมีปัญหานิดหน่อยนะฉันน่าจะใช้มันได้นะอะไรอะ คืออะไร มันคงจะดีกว่าถ้าฉันจะทำให้เธอดู คือ ตอนนี้หายใจลึกๆนะ คืออะไรวะ เอามันขึ้นมา หรือว่าผม อีเวนต์ปูแต่เดี๋ยวก่อนแล้วเมื่อกี้คือ ผมทำอะไรวะมันให้เอาอะไรขึ้นมา ทำไมวะภาษาไทยแปลแปลกๆวะอย่างที่เห็น แล้วก็อย่างน้อย <laughs> มีหญิงชราวิ่งหนีเตลิดไปเมื่อคืนก่อนนะ <laughs> หรือว่าจะเป็น อะไรนะคุณยายหรือเปล่า การทดสอบของฉัน ต้องการแค่การทดสอบนิดหน่อยทดสอบอะไรวะ โอ้โห กูยำปูอร่อยเลยนะ แม่งเหมือนมาริโอมากเลยเอาอีก วิลลี่ ทำไมวะเดี๋ยวก่อนนะคือถ้าผมรู้สึกไม่เข้าใจ dialogue มันวะมันดูสดดีนะ ผมไม่ค่อยเข้าใจ dialogue มันวะใช่แล้วนี่เป็น ปูที่ดีที่สุดแล้วก็น่ารักที่สุดที่ฉันเคยเจอมาเลยละ ดูกระฉับกระเฉงยังไงดีก็เถอะนะ หรือว่าผมควรปรับไปเล่นภาษาอังกฤษวะ ฉันเหมาหมดนี่เลยอะแล้วก็แถมราคาพิเศษให้ด้วยนะ โอ้โห คือผมว่า ผมยังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่อง ไม่ใช่อะไรนะ เหมือนบิลลี่ไม่ค่อยอยากขายเลยลาก่อนไม่ชอบสติของฉันไม่ปลดไปอย่าบอกบิลลี่นะว่าฉันจะทำเมนูเค้กปู <laughs> เฮ้อ เสียใจด้วยนะน้อง คือมัน dialogue มันแปลกๆนะ บางอันนะ อะไรเนี่ยมันถูกล็อก ทำเขา มันเหมือน dialogue มันแปลกๆหรือผมคิดไม่เองก็ไม่แน่ใจว่ะ แต่ผมรู้สึกว่า dialogue มันแปลกๆเฉยๆมีไหมวะ ไม่มีมั้งเนี่ย หอยอีกอันหนึ่งอะหอยที่ มันชื่ออะไรวะ มันไม่ใช่หอยตัวเนี้ยคล้ายๆกันนะอีกอันหนึ่งอะ ผมจะเอาไปหยอดใส่บ่อปลาผม เก็บก่อน ถือว่ากูได้ของฟรีมาแล้ว เอ๊ะไม่มีก็ไม่มี มันน่าจะไม่มีฤดูนี้แหละท่านผู้ชม ตามความเข้าใจนะ เอ้ย โอเค เราได้มาทีละอย่างสองอย่างแล้ว แล้วก็เดี๋ยวโซโล่ตัดไม้เลย ผมว่าเดี๋ยวผมไป ตัดไม้ยาวๆเลยดีกว่า เพราะไงก็ไม่นะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ลองเข้าไปดู drop saloon ก่อนเราทำอีเวนต์ไข่ไว้อะ ไม่รู้ว่าจะมีไหมดูดิ นี่ไงโอ้ไข่ยักษ์ อีเวนต์ไข่ยักษ์ เอาล่ะพวกเราอีก ครั้งละสินะที่เรามารวมตัวกันในโอกาสพิเศษแบบนี้ การมาเยี่ยมเยียนที่ไม่เคยเกิดขึ้นจากเพื่อนที่รักของเรา ไข่ฟาร์มกูนี่สุดยอดจริงๆไข่เจียวยักษ์ชื่อดังระดับโลกของฉันเองพริกหวานแสนอร่อยมะเขือเทศฉ่ำ นะ เห็ดเข้มข้นแล้วก็ชีสกลิ่นเตะจมูกทั้งหมดถูกห่อด้วยไข่เจียวนุ่มฟู ดูเลยพวกเรา แม่ง ทำไมมึงต้องกัดไล่กันทีละคนด้วยวะวิลลี่นายคิดว่าไงล่ะ เห็ดนี่มันหนุบหนับกว่าพี่ก่อนอยู่หน่อยหนึ่งนะ มันแปลว่าดีหรือเปล่านะ <laughs> แดกเรื่อยๆเลย เฮ้ย เจ้าหนู กัสมันยอดเยี่ยมมากเลยล่ะแล้วก็อร่อยกว่าเดิมด้วยเพราะนายเลี้ยงอย่างอ้าว <laughs> อีเจ๊แพมแดกของฟรี ไข่รสชาติพวกนี้เข้มข้นมากเลยล่ะแล้วก็เป็นสีเหลืองสวยงามมานี่ไข่พวกนี้มาจากเล้าของเธอหรือเปล่านะเฮ้ยให้เครดิตกูด้วยไม่ใช่หรอกเธอต้องขอบคุณไปจากฟาร์ม Second World กันนะ ไข่ฟาร์ม Second World แล้วกูอยู่ไหนอะไม่มีบทบาทเลยอะ โอเคดูไข่เสร็จแล้วพอ ออก ฮ่าฮ่าพวกนายคิดว่าคลิปนี้จะมีสาระอย่างนั้นเหรอเปล่าเลยคลิปนี้คือคลิปทะเลถลายยังไงล่ะ ฮะนายโดนฉันหลอกเขาแล้วล่ะ แล้วกูก็จะไปตั้งชื่อคลิปเพื่อเรียกยอดคนดู <laughs> ชั่วร้ายชิบหายเลยหยอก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  ผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกฮะเชื่อผมดิ ผมคนดี เดี๋ยวก่อนต้องตัดพวกนี้ก่อน มันติดกันเกินไป มันติดกันเกินไปจนต้นไม้มันไม่โต34ทำไมผมรู้สึกผมคิดเองเปล่าว่ามันได้เยอะมากว่าไงอะไรนะ คนที่แวะมาหานะฉันรู้สึกเหงานิดหน่อยในเช้านี้ดึกแล้วจ้ะ โอ้เดี๋ยวครับ จะครบรอบปีแล้วเนี่ยผมเล่นมาแป๊บๆนี่จะรอบปีแล้วเหรอเร็วเหมือนกันนะ เร็ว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  เร็วดี เร็วมาก เราต้อง แต่จริงๆฤดูหนาวนี้ก็เป็นฤดูที่ มันจะเอื่อยนิดนึงนะผู้ชมสำหรับคนเล่นนะคือมันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเนาะก็ ค่อนข้างเข้าใจฤดูหนาวเนี่ยจะปลูกผักจะทำอะไรก็ลำบากนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก โอเค โอเคเรียบร้อยเอ๊ะเดี๋ยวก่อนแล้วม้ากูอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนกูทิ้งม้าไว้เหรอ เดี๋ยวก่อนอยู่ไหน ผมตั้งชื่อมันว่าอะไรวะ Grover ผมไม่ได้ตั้งชื่อว่า Speed เหรอ นั่นเหรอกูตั้งชื่อว่า Grover เหรอเนี่ย เวรกรรมลืมชื่อม้าตัวเอง โอเคเดี๋ยวรีบเดินกลับก่อน ต้นไม้ที่บ้านแถวบ้านก็ไม่เหลือให้ตัดละ ตัดไหนได้เนี่ย ซีเคร็ตวูดอ่ะ ต้อง ค่อยๆจัดการทีละอย่างสองอย่าง รู้สึกว่าเล่นเว่นเวอร์นะ บางทีเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมก็เล่นเว่นเวอร์ไปหน่อย ก็เดี๋ยวจะพยายามให้เนื้อหามันเข้มข้นขึ้นแล้วกันฮะ โอเค ที่จริงผมก็ต้องทำไอ้พวกนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย อะไรนะ ไอ้ ที่หมักไวน์ที่อะไรพวกเนี้ย ที่จริงผมต้องทำด้วยแล้วเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย เหล็กอยู่นี่ โอเค นี่ก็ ทำไมมัน ออกมากันเยอะเลยเนี่ย แถวบ้านนี่ก็ผมไม่ค่อยอยากจะให้มีต้นไม้งอกขึ้นเท่าไหร่ ขี้เกียจมาปรับแต่งสวนใหม่ เอ๊ะ เดี๋ยวเข้า Secret Wood แล้วกัน พรุ่งนี้ก็จะวันสุดท้ายของฤดูแล้วสินะ มันช่างรวดเร็วซะเหลือเกิน ยังไม่ได้ทำใจเลยนะ โห สามหน่อเยอะมาก เอ๊ะ ไม่มีสลามเหรอ ไปสลาม นี่กูไม่น่าถามหาเลย แล้วก็หินเราก็มีน้อยมาก เดี๋ยว มึงห้ามผสมพันธุ์กัน มึงห้ามผสมพันธุ์ โอเค โอ้ ได้มาแล้วไม้มอฮอกกานี เตรียมตัวไปปลูกเพิ่มที่บ้าน โอเค เดี๋ยวเราก็จะกลับไปรับกันแล้ว คลิปนี้ก็จะเป็น กึ่งคลิปอำลาก่อนหมดซีซั่น แล้วก็เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมน่าจะทำเป็นคลิปแบบสรุปยอด100วันแรกของ Stardew ด้วยเลยแล้วกัน น่าจะทำเป็นคลิปแยกอีกทีหนึ่งมาลง เข้าท่า เข้าท่า โอเค ของเก็บก่อน อันนี้เก็บไว้ก่อน แล้วก็ เอาพวกนี้ออกมา เฮ้ย ไม่ใช่ ผิดอัน อยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่นี่นี่หว่า โอเค เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะตัดจบไว้เพียงเท่านี้แล้วครับผู้ชม หลับก่อน ดูตังค์ได้วันนี้ได้เท่าไหร่ โอ้พระจันทร์เต็มดวง โอ้สวยจังพระจันทร์เต็มดวง โห 51,000 ลงทุนไปไม่กี่บาทโคตรคุ้มค่า โอเค คลิกให้คลิกได้ด้วยวะ ไอ้เหี้ยขนลุกเลยกู ขอโทษครับพี่ นอนเลยพี่ นอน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 ไม่กลัวละคลิกเงินแทนก็ได้วะ มีเงิน กูไม่ชอบสายตามึงเลยอะ ไปก็ได้ไปก็ได้ไปก็ได้ โอเคฮะเดี๋ยวโอ้ยเหี้ยหลอนเลย ก็เป็นว่าเดี๋ยวผมตัดจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เนี่ยถ้า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Stardew Valley วันที่ 27 เนี่ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมมาติดตามอีเวนต์ของทางแฟนเพจเราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเพจผมไว้ด้านล่างด้วยสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย